โอ้โห โรคจิตชอบแอบถ่ายเนี่ยพอฟังก็งงอีกเนี่ย
เดี๋ยวมาดูหน้าผากเลยดิ ทำไมอ่ะ สวยออก ฟิลเตอร์สวย
ไปไหนแล้วเนี่ยถึงไหนแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ยถึงไหนแล้ว กลับมาจากเชียงใหม่
ฮะทำไมคุณมีหนวดอ่ะ
เท่ไหม มีหนวดแล้วยังหล่ออยู่ไหม
หล่ออยู่แล้วล่ะคุณปริน
แล้วพี่มีหนวดแล้วหล่อป่ะนี่
ฮะ
พี่มีหนวดพี่หล่อป่ะ
งั้นน่ะ คุณปรินมาทำอะไรคะ
มาดูละครครับ แต่วัน
ตบมือให้ใคร
แม่จ๋าสวยออร่ามากสนุกดีตื่นเต้นสายตาแม่จ๋าพ่อจ๋าเอาเรื่องมาก ก็เล่นอะไร
โอ้โห โรคจิตชอบแอบถ่ายเนี่ยพอฟังก็งงอีกเนี่ย
เดี๋ยวมาดูหน้าผากเลยดิ ทำไมอ่ะ สวยออก ฟิลเตอร์สวย